สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอความมหาชนค่ะ ทุกวันเสาร์แบบนี้เราจะเจอกันบ่าย4 โมงเย็นนะคะ อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมค่ะ
พบกับกระผมสงกาญอัจฉริยทรัพย์
ดิฉันอรรินทร์ ยมกุลค่ะ สวัสดีค่ะพี่สงกรานต์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ทุกวันเรามาเจอกันก็จะมีเรื่องราวของคนทางบ้านส่วนหนึ่งนะคะ รวมถึงเรื่องราวของคนที่กำลังเป็นข่าวเป็นคราว เกี่ยวกับความเดือดร้อนโดนเอารัดเอาเปรียบล่าสุด
ครับ
ต้องพูดถึงเรื่องของการแต่งงาน
ใช่
เนี่ยครั้งเดียวในชีวิตนะมันเป็นงานสำคัญสำหรับทุกคนนะคะต้องจัดกันอย่างที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ ถูกต้อง
เท่าที่กำลังจะมีแล้วก็มันเป็นความประทับใจที่สุดที่อยากจะเก็บโมเมนต์นั้นไว้
ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ปรากฏว่าคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง
ครับ
น่าสงสารมากเลย คือไปจ้าง organize
ใช่เห็นแล้วมีการโฆษณาทางออนไลน์เยอะมากน้องออน และบอกว่านอกจากนี้แล้วมีเหยื่อเยอะมากถูกหลอกเขาว่าถูกหลอกยังไงหนึ่งมีการโฆษณาซะสวยหรู
ค่ะ ค่ะ
เวลาจัดจริงปรากฏว่ามันไม่ดังโฆษณาสิน้องออน แล้วก็บางรายเนี่ยหนึ่งมีการทยอยแจ้งความบางทีคุณตำรวจก็ไม่รับแจ้ง
ค่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
งงเหมือนกันเลยอ่ะ เห็นบางคนบอกว่าไม่รับแจ้งเพราะว่าเป็นคดีแพ่ง
เขาอ้างเป็นคดีแพ่งจริงแล้วหลักฐานปรากฏชัดจากการโฆษณาในระบบคอมพิวเตอร์ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นการทุจริตหรือโดยหลอกลวงนั้นมันผิดพรบคอมแต่ทำไมคุณตำรวจถึงแหม
ค่ะ
ไม่เข้าใจ
ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยขออนุญาตเรียกชื่อว่าเป็นน้องไมค์นะคะน้องไมค์เนี่ยจะมีกำหนดการจัดงานแต่งงานวันที่
ครับ
6 พฤศจิกายนก็ไปจ้าง organize นะคะ ผ่านทาง Facebook เชื่อถือได้เพราะมีคนตามเยอะพอสมควร
ถูก
มีการพูดคุยไปเรียบร้อยแล้ว คือเขาบอกว่าความจริงงานหนึ่งเนี่ยประมาณ
ครับ
29,999 แต่ในส่วนน้องไมค์เหมือนตกลงกันไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
34,999 จ่าย 3 งวดเอาเรียบร้อยกันไป ทีนี้วันที่ 5 พรุ่งนี้จะแต่งแล้วเหมือนโทรมาเท
ครับ
ทีนี้ลำบากสิคะ งานมันต้องดำเนินต่อไปแจกการ์ดเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ไปแล้วล่ะ
ครับ
ต้องไปยืมเข้าของวัดมาจัดงานกันเอง
น่าสงสารอ่ะ
ตามมีตามเกิดแต่ว่างานก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ว่ามันก็เจ็บใจนะคะเจ็บปวดแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โดนหลอก
ครับ ถูกฮะ
เพราะฉะนั้นคุยกันหน่อยนอกจากน้องมายยังมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งด้วยนะคะขออนุญาตเรียกว่าน้องน้ำมนต์ตอนนี้พร้อมอยู่ในสายทั้งสองท่านแล้ว
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 นี่ฮะ จากมุมหน้าจอนี่คือน้องไมค์
ค่ะ
หรือครูไมค์แต่ชุดสีแดงนี่นะครับส่วนน้องน้ำมนต์เนี่ยชุดสีขาวนะครับ
ค่ะ อ้าวขออนุญาตน้องน้ำมนต์รอสักครู่ขอคุยกับน้องไมค์ก่อนเพราะว่าน้องไมค์ถือว่าเป็นข่าวคราวใหญ่โตนะคะ
ครับ
น้องไมค์เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างล่าสุดงานผ่านพ้นไปด้วยดีแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะแต่งงานนะคะ
ครับ
อ้าวเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ต้องบอกว่าเลวร้ายที่สุดที่เราเจอมาตอนนี้ติดต่อ organize ได้หรือยังคะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
ค่ะทีนี้จากการที่เราไปเจอเขาเนี่ยใครแนะนำหรือว่าเราเข้าไป search หาใน Facebook เราเจอเอง
มันเป็นsearch เข้าไปใน Facebook อะค่ะ แล้วก็เห็นแบบพวกโปรโมชั่น เห็นการจัดงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ คือรูปต่างๆ มันดูเหมือนน่าเชื่อถือเหลือเกินใช่ไหมน้องไมค์ก็เลยสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้อะไรที่ทำให้เราเชื่อถืออะคะว่า เอ๊ะ เขาต้องจัดงานให้เราสำเร็จลุล่วงแน่นอน มีเขาส่งตัวแทนมาคุยกับเราไหมคะ
เขาจะทักมาถามเราตลอด แล้วก็มีการนัดคุยกันนะคะ
อืม
แล้วก็เขาจะลงมาพื้นที่ แต่ทีเนี้ยวันนั้นน่ะไม้ไม่สะดวกก็เลยเป็นออนไลน์ แต่ว่า
ครับ
เขาก็มีการติดตามงานมาตลอดระยะเวลาที่ก่อนจะถึงวันงานนะคะคือเขาไม่ได้หายไปแล้วเขาก็ติดตามงานมาตลอดว่า
อืม อืม
เราทำอะไรถึงไหนแล้วเขาก็ทักมาถามเราว่าเออเราทำการ์ดหรือยังให้เราเลือกฟอนต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต่างๆเลือกแปลนงาน มันก็เลยดูน่าเชื่อถือด้วยอะค่ะ
ครับ อ๋อแสดงว่าน้องไมค์ดูโฆษณาจากการที่เขาโฆษณาในออนไลน์หรือระบบคอมพิวเตอร์จึงมีความน่าเชื่อถือตกลงว่าจ้างเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
มันเป็นโปรโมชั่นค่ะเขาเสนอโปรโมชั่น29,999 ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
แล้วก็บวกค่าเดินทาง2,000
อืม
แล้วก็
อืม
มายมีขอเพิ่มเติมก็คือให้เขาทำซุ้มเพิ่มให้ก็
เออ
จ่ายอันนั้นก็บวกเพิ่มไปอีก3,000
ไปเสร็จหลงโจ้งเท่าไหร่ครับ
34,000 ค่ะ900
แล้วจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
จ่ายไป22,999ค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ ก็ถือว่าเต็มราคาโปรโมชันเขาเลยนะคะ <chuckles> น้องมายกำหนดที่น้องแต่งงานก็คือ
โอ้โหเต็มพิกัด
6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ว่าที่น้องติดต่อพูดคุยกับเขาอะค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มที่จะเริ่มจ่ายเงินงวดแรกให้เขาเป็นเงินมัดจำอะค่ะ
งวดแรกอะคือวันที่30เมษาค่ะ คือวันนั้นนะ
โอ้คุยกันนานนะ
นานนานนานเตรียมงานอ่ะ
ค่ะ
ก็วันนั้นน่ะเขาเสนอโปรโมชั่นแล้วโปรโมชั่นที่เขาเสนอค่ะมันคือเขาบอกว่าสิ้นสุดภายใน30เมษายนนี้ก็คือวันนั้นที่มายโอนเงินเลยก็คือ
อ๋
อืม
เป็นวันสิ้นสุดโปรโมชั่นด้วย
อ
อืม
ค่ะ
แล้วมายก็ใจจองตั้งแต่30เมษา
ครับ
เป็นเงินงวดแรกค่ะ
อืม
อืมมัดมือชกเลยแหละ อ้างแบบเนี้ยจ่ายมาก่อนนะ
ใช่
วันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะ
เออ
คุณต้องรีบนะเราก็โอนกันไป
อ่านี่มันเป็นเทคนิคการตลาดการขายเลยใช่ไหมน้องไมค์
อ๋ อ
ใช่ค่ะ
เออและ
แล้วยื้อกันมาตั้งแต่เมษาพี่สงกรานต์กว่าจะแต่งพฤศจิกายนก็มีการพูดคุยน้องก็เลยเชื่อไง
เออ นานมากเลยนะเออ เชื่อใจไง
ทีนี้วันที่ 5เขาโทรหาเราเนี่ยเขาให้เหตุผลเราว่าอะไรคะน้องมาย
ที่เขาไม่มาจัดงานอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาติดต่อทีม support ที่จะเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์พวกฉากอะไรเงี้ยไม่ได้อะ
อ้าว
อืมแล้วเราว่ายังไงเอาแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงอะ
เออ
แล้วเขาก็แจ้งว่าเขาจะคืนเงินมัดจำทั้งหมดให้
อืม
อา
แล้วก็คืนไหมลูก
เขาไม่ได้คืนแล้วก็ติดต่อไม่ได้ค่ะตอนนี้
อ้าวติดต่อไม่ได้เลย
หมายความว่าคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ย5พฤศจิกายนเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเหรอคะ
วันที่5เขายังมีตอบกลับมาบ้างค่ะเขาตอบกลับมาถึงประมาณวันที่7เลยค่ะก็ยังมีแบบตอบกลับมาบ้างแต่คำตอบเขาก็คือขอโทษค่ะเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้ซึ่งไม่รู้ว่าเวลาอีกเมื่อไหร่ที่เขาจะดำเนินการเสร็จอะไรเงี้ยค่ะแต่พอตอนหลังมา
อืม
พอเริ่มเป็นข่าวก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้ว
อ้าวเขาหนีแล้วสิลูกแล้วหนูไปแจ้งความตำรวจท้องที่ไหนลูก
อืมๆ
สิงห์บุรีค่ะเมืองสิงห์บุรี
ตอนแรกไปแจ้งตำรวจรับแจ้งไหมลูก
ตอนแรกหนูไปแจ้งตำรวจบอกตำรวจเขาแนะนำว่าให้หนูไปปรึกษาทนายก่อนเพราะเขาบอกว่ามันเป็นคดีแพ่งค่ะ
แล้วต่อมาหนูปรึกษาทนายทนายเขาว่ายังไงอะลูก
หนูปรึกษากับทนายท่านทนายสงกรานต์นะคะแล้วก็ให้ไปแจ้ง
ว้ายโอ้โหอาจารย์ก็บอกให้เราไปแจ้งความใช่ไหมลูกเออเออ
<laughs> กำลังจะบอกเลยเนี่ยปรึกษา
ใช่ค่ะบอกให้หนูไปแจ้งความแล้วก็
เออ เออเออ
หนูก็ไปแจ้งความแล้วก็บอกเขาว่า
เออ
ทนายแนะนำว่าให้แจ้งความในข้อหาของพรบคอมพิวเตอร์กับฉ้อโกงค่ะ
ช่องประชาชนลูกเออเออ
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วหนูก็ไปแจ้งความอีกรอบนึงทีนี้หนูเพิ่งสอบปากคำไป เมื่อวัน เมื่อวานค่ะว่า
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจออกหมายยังอะลูก
เขา ยังค่ะคือตำรวจอะสอบปากคำไปแล้วคุณตำรวจบอกว่าเขาจะขอปรึกษาหัวหน้างานเขาก่อนว่า
อืม
มันเข้าข่ายในฉ้อโกงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ากับพรบคอมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาขอปรึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งกลับมา
อืม แล้วเราได้บอกไหมลูกที่อาจารย์บอกว่าหนึ่งการโฆษณาถ้าเป็นการโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงเนี่ยในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลเป็นเท็จเนี่ยมันผิดพรบคอมอธิบายเขาไหมลูก
ห นูอธิบายเขาค่ะว่า
แล้วเขาว่าไงเขายังงงอยู่ปะเนี่ย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรึกษาหัวหน้าเขาก่อน
โอ้ ไม่กว่าตำรวจเขาจะปรึกษาเสร็จร้อยเวรที่สิงห์บุรีเนี่ย ผู้ต้องหามันหนีไปหมดแล้วมั้งลูกยักย้ายใต้เททรัพย์สินเนี่ยเขาบอกไหมลูกว่าเป็นแบบนี้
เขาไม่ได้พูดอะไรค่ะเขาแค่บอกว่าเดี๋ยว
อ๋อเหรอเขานิ่งเลย
แล้วเขา จะติดต่อกลับมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อืม
เขามีระยะเวลาไหมลูก
เขาไม่ได้แจ้งหนูค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา
โอ้โหนี่น่าเป็นห่วงนะแล้วร้อยเวรออกเลขคดีอาญายัง
ค่ะ
ไม่หนูไม่ทราบเพราะเขาไม่ได้ให้ดูเอกสารอะไรอะค่ะให้แต่หนูเซ็น
เหรอ
ในของเขาอะค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้อ่าน
อย่างนี้คือพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเวลาเราไปร้องทุกข์ไปแจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนนะน้องออน
ผล
ค่ะ
เขาจะต้องออกเลขคดีอาญาในการรับคำร้องทุกข์ด้วยถ้าบางทีไม่ออกเลขคำร้องทุกข์เวลาผู้บังคับบัญชาไปตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบไม่ได้อันนี้เหตุเกิดที่โรงพักเมืองสิงห์บุรีใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราได้คุยผู้กำกับบ้างไหมลูก
ไม่ค่ะหนูคุยกับผู้กองที่เขาดูแลคดี
โอ้ เอาอย่างนี้ลูกเดี๋ยวพอจบรายการปั๊บหนูไปคุยกับผู้กำกับสิงห์บุรีเลยบอกว่าเนี่ยหนูเป็นข่าวนานมากแล้วทางพนักงานสอบสวนผู้กองเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาทนายอาจารย์ก็ให้คำแนะนำไปให้เราไปแจ้งความทำไมเนี่ยยังช้าขนาดนี้ลูก
อย่างเดียว ค่ะ
นะ
ค่ะ คือในมุมพี่สงกรานต์ก็มั่นใจว่ามันน่าจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมใช่ไหมเอาข้อมูลนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จใช่ไหมคะ
ช่อประชาชนกับพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่าเจตนามันชัด ถูกต้องแล้วมันช่อประชาชนเพราะหนึ่งมีการโฆษณาว่าหนึ่งจะมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็หาอุบายแบบนี้แบบไหนน้องออน
อา ค่ะ
คือหนึ่งเหมือนกับการติดต่อเพื่อให้ตำรวจมองเป็นคดีแพ่งมันไม่ใช่ดูเจตนาตั้งแต่ต้นผู้กองและผู้เสียหายเนี่ยน้องมายืนยันต่อทางท่านผู้ชมเลยว่ามันมีทั้งหมดกี่รายลูกที่เราให้อาจารย์ฟังอ่ะ
อา
มีที่จัดงานที่วันที่6อะค่ะ 11รายหมดค่ะ
อืม
แล้วก็ที่กำลังจะจัดแต่ว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วอีกประมาณ11รายค่ะ
โอ้โห โอ้โหรวมแล้วก็ 20 กว่ารายแล้วใช่ไหมลูก
โอ้โห 22 ละ
มันเป็น
ค่ะ
มันโดนหลายคนนะน้องออนทำไมผู้กองมองไม่ออก
ใช่ใช่ มีรวมกลุ่มผู้เสียหายพูดคุยกันไหมคะ
เออ
มีค่ะมีกลุ่มผู้เสียหายที่พูดคุยกันอยู่ค่ะ
กี่คนลูกกี่คน
ก็ในกลุ่มอยู่เยอะปั๊บก็ครบทุกคนนะคะ20กว่าคน
20 กว่าคนที่โดนหลอกไปเรียบร้อยแล้วคือต้องจัดงานกันเองสุดแล้วโดนเทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้โห อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกสายหนึ่งที่อยู่กับเราคือน้องน้ำมนต์น้องไมค์กับน้องน้ำมนต์เนี่ยคุยกันในกลุ่มนี้ด้วยไหมคะเป็นผู้เสียหายทั้งคู่
อืม
ใช่ค่ะ
ได้นั้นน้องน้ำมนต์ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะเมื่อกี้ที่คุยน้อง
โอเคน้องน้ำมนต์ ขออภัยถือสายรอนานเลยเดี๋ยวพี่ออนขออนุญาตพักสักครู่
เดี๋ยวน้องบอลพูดบ้าง
เดี๋ยวช่วงหน้าน้องน้ำมนต์เต็มๆแล้วจะถามว่าทั้งคู่ทำไมถึงมารวมกลุ่มกันได้
จัดเต็มไปเลยนะลูกเดี๋ยวรอสักครู่ฮะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ